Santiwithi New Podcast สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุมเข้มเครื่องบิน ห้ามรับส่งผู้โดยสารพื้นที่แดงเข้ม สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ออกประกาศเข้มงวดเที่ยวบินในประเทศ โดยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนนั้น คือการห้ามบินรับส่งผู้โดยสารเข้าหรือออกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม เว้นแต่เป็นเที่ยวบินที่เกี่ยวข้องกับโครงการพื้นที่นำร่องเปิดประเทศหรือแซนด์บ็อกซ์ การขอลงฉุกเฉิน หรือขอลงทางเทคนิคโดยไม่มีผู้โดยสารลงจากเครื่อง หรือมีความจำเป็น และได้รับอนุญาตจากกพท.เช่น เพื่อรับบริการทางการแพทย์ รับวัคซีน กรณีที่มีการยกเลิกเที่ยวบินและการรวมเที่ยวบิน ให้แจ้งและดูแลผู้โดยสารอย่างเหมาะสม มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์จะสิ้นสุด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดมี สิบสาม จังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส